สวัสดีครับ พบกันอีกรอบ วันนี้มีคีย์บอร์ดตัวหนึ่งมาแนะนำให้ลูกค้านะครับ ก็คือ signo รุ่น indigo KB 718 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวดูฟังก์ชันต่างๆของคีย์บอร์ดตัวนี้กันนะครับ มาดูหลังกล่องกันก่อน บอกอะไรบ้าง เป็น Key Switch Optical Switch นะครับ Optical Switch คืออะไรก็คือเป็นเลเซอร์ยิงนะครับ เป็นเลเซอร์ยิงปุ่ม มันจะทำให้การตอบสนองเร็วกว่านะครับ Key Pass Lifetime ก็คือรองรับการกดได้100 ล้านครั้งนะครับ แล้วก็ RGB เป็นวิธี RGB Effect มีทั้งหมด 20 โหมดนะครับ โหมดไฟ แล้วก็ Anti Ghosting ก็คือกดได้ทุกปุ่มพร้อมกันนะครับ เป็น Full Key เลย เป็น USB 2.0 สายยาว 1.5 เมตร ขนาดต่างๆนะครับ น้ำหนัก โอเค มาดูข้างในกันดีกว่า มา นี่คือตัวคีย์บอร์ดครับ สั้นแค่นี้ คีย์บอร์ดจะเป็น blue switch นะครับ blue switch สามารถถอดออกได้ ดูใกล้ๆเนี่ย blue switch นะครับ เสียงกดก็จะเหมือน2จังหวะ เดี๋ยวคอยฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวเรามาเสียบดูโหมดไฟกันดีกว่า อ๋อดูข้างหลังก่อน ข้างหลังสามารถเพิ่มความสูงได้1ระดับนะครับ นี่หนึ่งระดับ เป็นยางนี่เป็นยางนะครับ เพื่อไม่ให้ลื่น โอเค เดี๋ยวมาดูโหมดไฟกัน นี่คือฟังก์ชันไฟของ signo รุ่นนี้นะครับ วิธีเปลี่ยนนะครับ ก็คือกดฟังก์ชันปุ่มนี้ แล้วก็ลูกเล่นจะอยู่แถวนี้นะครับ ลูกเล่น ลองเปลี่ยนดูปั๊บ อันนี้ก็วิ่งเป็นงู กดอีกทีหนึ่งก็จะวิ่งแบบนี้ครับ เป็นคลื่น เป็น wave เป็น wave กดอีกทีหนึ่งเป็นอะไร เหมือนไฟลุก อันนี้เหมือนไฟลุก ตัวอักษรน่ะ มันจะทะลุเฉพาะตัวอักษรอังกฤษนะครับ อักษรข้างบนน่ะ ไฟจะอยู่ข้างบน ข้างล่างจะไม่ทะลุนะครับ เห็นได้เลย โอเค เปลี่ยนโหมดอื่นมีไหม อันนี้คืออะไร อันนี้กดแล้วมันเป็น wave นะครับ เห็นปะเปลี่ยนโหมดอื่นปึ๊บ อันนี้ก็สลับตัวอักษร อันนี้ก็ปิดนะครับ ปิดไฟ ปิดไฟคือปุ่มตัวนี้ นี่ปิดไฟ โอเค ทีนี้วิธีเพิ่มลดแสงครับ คือกดฟังก์ชันตัวนี้ครับ ลดแสง เพิ่มแสง ของเก่าหมดนี้หนึ่ง อันนี้คือลดความเร็วนะครับ สมมติเรากดมาฝั่งซ้าย นะมันจะช้าลง ถ้ากดมาฝั่งขวา อ้าว กด ถ้ากดฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมมันจะเร็ว ลูกเล่นไฟก็ประมาณนี้ครับ ลูกค้าซื้อไปก็ลองเล่นดู เดี๋ยวเรามาฟังเสียงปุ่มกดกันนะครับ ผมถอดไมค์ให้ใกล้ๆก่อน มาฟังเสียงปุ่มกดกันนะครับ blue switch โอเค ประมาณนี้นะครับ โหมดไฟต่างๆผมอาจจะถ่ายแก้ให้ดูใหม่นะครับ ยังไงวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ และ รอดูต่อไปว่าจะมีสินค้าอะไรมารีวิวอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ